อ่าแล้วก็ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Steve Ghost Hunter นะครับ วันนี้ผมจะมากระทืบผีใน Phasmophobia กับโหมด Nightmare นะฮะ ในด่าน Litchfield Court นะ quest ก็จะมี Ghost Event ใช้ Motion Sensor แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะฮะ Ghost Event อีกแล้วเหรอ oh my god quest นี้ผมโคตรเกลียดเลยว่ะ ผมไม่อยากทำสุดๆเลยฮะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะฮะ กว่าผีจะอีเวนต์นะ หรือว่าบางทีก็เร็วก็คือเร็วไปเลย อุ้ย เย็ดเค Blood Moon กลับมาเหรอวะ เย็ด Blood Moon กลับมาว่ะ สภาพอากาศ Blood Moon นะฮะ ใช่ปะวะ เออ น่าใช่นะ เย็ดเค บอกเลยว่าขลังแน่นอนเกมนี้เฮ้ยอ้าวเรื่อง ไปลุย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  ผมว่าบรรยากาศมันก็ขัดแย้งกันอยู่นะเว้ย เอาจริง ทุกคนดูภายในบ้านดิ แม่งดูแบบสวยงามมาก พอออกมาข้างนอกแม่งอย่างหลอนนะ มันก็ขัดแย้งกันอยู่นะเว้ยผมว่า ขัดแย้งอยู่ เอาจริง กระจกไม่ใช่ครับ เดี๋ยวหาของเล่นก่อนนะ โอ้กระดานไม่ใช่ครับ มันจะใช่ได้ไงอ่ะ โอ้โห ดูดิ แม่งเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้ฮะ เต็มไปด้วยเศษต้นไม้นะฮะ เต็มไปด้วยกิ่งไม้ เออ เต็ม เต็ม เต็มไปด้วยกิ่งไม้นั่นแหละครับ เออ นะ โอเค อ่า กระดานไม่ใช่ได้ไหม กระจกไม่ใช่ เดี๋ยวมาดู summoning ดิ ถ้าไป summoning นี่แบบเฟี้ยวเลยนะ อุ้ย สวย โอเค โอเค ของเล่นเป็น summoning นะฮะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่นอะไรดีไหม จริงๆเอ้ย โอ้โห เบเกอร์อยู่ชั้น ชั้นบนว่ะ อยู่ลงรถนะฮะ เล่นเลยดีไหมวะ คิดก่อน แต่ถ้าเล่นเลยเราก็จะรู้ผีครับ นั่นแหละ ได้รู้ผีด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ ใช่ อันนี้เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไปครับ ผมลืมไปว่า ไม่ดิ ผมลืมหรือผมไม่รู้วะ ไอถ้าผมเล่น Summoning ใช่ไหม แล้วถ้าผมถ่ายรูปผีอ่ะ มันจะนับเป็น Ghost Event หรือเปล่า เออ อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้เลยลืมไม่แหละ แต่แต่ผมเหมือนผมอาจจะจำได้ว่า อะไรวะ เหมือนผมอาจจะจำได้ว่าผมอ่ะเคยพูดไปในคลิปไหนคลิปหนึ่งนั่นแหละ แบบว่าแบบแบบพูดแบบว่าเนี่ยแบบว่าสงสัยอะว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราเล่น Summoning Circle เนี่ย แล้วถ่ายรูปผีไปเนี่ย มันจะนับเป็น Ghost Event ไหม เหมือนผมจะพูดคลิปไหนคลิปหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าผมลืมอ่ะ ผมมาลืมว่าเป็นคลิปไหนครับ แล้วลืมไปว่าแม่งผ่านหรือเปล่า เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองอีกรอบหนึ่ง ผมขี้ลืมอ่ะ สาระ ผมมาขี้ลืมฮะทุกคน แก่แล้วก็งี้แหละ หากระดูกก่อน ผมว่าอีเวนต์แม่งให้ให้เราทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระต่ายนี่แน่เลย เฮ้ย ผมได้เสียงโยนของนะ มาจากตรงนี้ โอ้โห โยนยับเลยครับ ผมเจอตัวแล้วแต่ว่า ใช่นี้ป่ะ โอ้ยทำไมโยนของดูแบบแรงๆอย่างวะ poltergeist ปะเนี่ยเดี๋ยวผมขอขอ หากระดูกแป๊บนึงครับ ผมหากระดูกนะ กระดูกอยู่ไหนอะ ตั้งแต่เข้าบ้านมายังไม่เจอเลยครับ หากระดูกก่อนก็ได้ ห้องน้ำ โหห้องน้ำอ่างอาบน้ำแม่งเต็มไปด้วยต้นไม้อะฮะ กิ่งไม้ดีไม่ใช่ต้นไม้เออกิ่งไม้กิ่งไม้ แล้วจะอาบกันยังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยผมไม่เจอกระดูกเลยกระดูกอยู่ไหนวะ เอ้ยตัวนี้ซ่อนได้ครับแต่ว่า ผมไม่เคยซ่อนเลยนะเว้ย เอ้ยเคยซ่อนดิแต่มันเป็นแบบสมัยที่ผมเพิ่งเล่นอะผมจะชอบซ่อนแบบว่า ตามตรงตามตู้อะไรเงี้ยแต่ว่า พอเล่นเป็นแล้วก็ไม่ได้ซ่อนอีกเลยครับ พอเล่นเป็นก็ ก็แอคทุยไม่ใช่ <laughs> พอเล่นเป็นก็แอคเลยเหรอไม่ใช่ เอ่อ อยู่ไหนวะกระดูกผมหาไม่เจอเลยเนี่ย ผมว่ากระดูกอยู่ใต้ดินหรือเปล่าวะผมขอหาใต้ดินก่อนครับ มีมีใต้ดินอะที่ยังไม่ได้หาแบบว่าละเอียดอะนะ ไหนวะ แถบนี้ ไอแถบเนี้ยไม่มีเลยครับ แล้วแถบไหนอะ แถบนี้ปะเนี่ยถ้าไม่มีแถบนี้นี่ผมไม่รู้ละ เฮ้ย กระดูกซ่อนเหรอวะ มันซ่อนอยู่ในกิ่งไม้ปะเนี่ย ผมหากระดูกไม่เจอเลยครับทุกคนมันไปไหนวะ หรืออยู่หน้าบ้านผมขอหาหน้าบ้านก่อน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โหแม่งเนียนไอเวเอ้ยโอเค เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้มั้งเอาจริงหาหลักฐานก่อนก็ได้เออ ไปลืมลืมทิ้งไฟฉายครับ เอาเอาไฟฉายทิ้งก่อนเออ เออโอเคเพราะว่าเรารู้ห้องผีแล้วไง ไหนๆก็เล่น Nightmare แล้วก็หาหลักฐานไปอย่าแบบ อย่าเพิ่งรีบเลย อ่า DOTS แล้วก็ เอาเป็น thermo แล้วกันครับ มันอยู่ห้องน้ำ ชั้นบนสุดเลยครับ มาแล้วมาแล้ว แต่ยังไม่จับประตูประตูนะผมได้ยินแค่ เสียงยืนของครับโอ้โห มันสว่างเกินอะตรงเนี้ย อ่ะผมแปะดอทก่อนครับ อ่าโอเคยังไม่เจอ เอาจับประตูแล้วครับ จับประตูแล้วใช่ป่ะโอเคงั้นก็ ให้ไวเลยครับ ทีนี้ผมจะเอาไฟฉาย ยู วี แล้วก็ อ่า Spirit Box นะครับ Ghost Writing มาเลยนะ แต่ว่าผมสงสัย poltergeist อยู่นะ ผมผมรู้สึกว่าตัวนี้มันโยนของมันไม่ได้โยนของเดี๋ยวมันเล่นของแรงไงไม่รู้อะ ถ้าฟังจากเสียงนะ รู้สึกว่ามันแบบดู มีพลังมากกว่าผีตัวอื่นนะครับ อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะใช่จริงๆหรือเปล่า แต่ Poltergeist เป็นผีที่ผมเจอน้อยสุดตั้งแต่เล่นตไม่ใช่ตั้งแต่เด็กเออตั้งแต่ก็ได้ใช้คำว่าตั้งแต่ก็ได้ มีฟิงปะวะเฮ้ยมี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  มีฟิงว่ะก็มีโอกาสอยู่นะถ้ามีฟิง ผมปิดไฟอยู่ปะวะผมปิดอยู่ปิดอยู่ อ่าไม่ตอบครับจังหวะนี้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ Mimic นะเพราะผมไม่เห็น ghost orb ในห้องนี้เลยครับ จริงๆ เออผมไม่เห็น ghost orb เลย เนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ เนี่ยไม่มีเลยเห็นปะ ผมไม่เห็นเลยอ่ะดูดิ แต่ไฟตรงเนี้ยแม่งสว่างชิบหายเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ยผมไม่เห็น ghost orb เลยฮะ เห็น ghost writing ว่ะโอ้ยมีโอกาสเป็น เออใช่มีโอกาสเป็น poltergeist ครับทุกคนจริงๆ เพราะว่า เสียงที่มันไอเสียงโยนของของมันอะ มันดูแบบว่ามีพลังมากเลย จริงๆดูแบบมีพลังจริงๆนะฮะ โอเค เหลืออ๋อมี motion sensor ใช่ป่ะ motion sensor แล้วก็ ghost event มันจะนับหรือเปล่าวะผมไม่รู้อะ ไม่รู้อะครับต้องลองดู ต้องลองดูนะ เอากางเขนไปก่อนสองอันแล้วก็ motion sensor ไปลุย เดี๋ยวเปิดเบรกเอ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้เบรกเกอร์อะ แต่ว่าเกมนี้เราต้องจับเวลานิดนึงเพราะว่า มี demon ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น demon จริงผมว่าแม่งล่ามันก็น่าจะล่าผมแล้วหรือเปล่าวะ อ๋ออีเวนต์แล้วครับโอเคไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องทำแล้วนะ quest อะ เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไร เราสามารถเล่น summoning ได้เลยครับแต่ว่า ต้องออกไปกินยานะจ๊ะ ผ่านหมดแล้วโอเค ก็เหลือรูปผีอย่างเดียว เฮ้ย จะล่าแล้วว่ะทุกคนโอเคถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วอยู่นะฮะ ไม่ demon ก็ poltergeist หรอวะ อ๋อมันปิดไอ้นี้อยู่ครับ ไปเปิดก่อนนะ ไม่เดี๋ยวค่อยเปิดไปถ่ายก่อนเดี๋ยวแม่งไหม้อีกครับ คือถ้าเป็น demon เนี่ยกางเขนคุณจะหายเร็วมากเลยฮะ กางเขนของคุณมันจะหายไปเร็วมาก จับประตูครับ ประตูนี้เหรอ เออถ่ายไป หาย โห ทุกคนดูดิ เหลือโอเค อ่ะพอละ แค่นี้แหละเดี๋ยวทีนี้เราจะเตรียมธูปครับ เราจะเตรียมธูปใช่ไหมอ่า แล้วก็ อ่าโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับ ไอ้นี่ก่อนอะไรไปเปิดเบรกเกอร์ก่อนเออมันปิดเนี่ย มันมองไม่เห็นครับ ถึงแม้ว่าอีเวนท์ที่ทำมาจะทำให้ map ดูสว่างขึ้นบ้าง แต่ว่ามันก็ มันก็จะมืดอยู่ดีอะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราจะทำไฟ landmark จำได้ไหม นี่ไฟ landmark แต่มันจะเสียเวลาดิ อ้าวแม่งโอ้โหทุกคนตัวนี้ demon แล้วล่ะครับเอาจริง มัน มันไม่ใช่ตัวอื่นแล้วแหละเอาจริงเพราะว่า กางเขนเนี่ยมันไหม้เร็วมากเลยนะทุกคนมัน อุ้ยเกือบตายนะ เฮ้ยไม่ดิผมว่าไม่ใช่ผมว่า poltergeist เว้ย poltergeist ไม่ใช่ demon ฮัลโหลมัวแล้วมัวแล้ว poltergeist ดิ ไม่ไม่ผมมาคิดว่า อ้าวเบรกเกอร์เปิดเองเหรออู้ขอบคุณมาก ไม่ไม่ไม่ทุกคนเดี๋ยวผมอธิบายก่อนครับ คืออย่างนี้เว้ย ผมอะตอนแรกอะผมเข้าใจว่า กางเขนที่อยู่หน้าห้องอะมันถูกไหม้ไปด้วย คือถ้ามันถูกไหม้จริงแสดงว่าเป็น demon ใช่ไหม แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะไหม้ว่ะ อ่าวันนี้ผมเอาธูปอันนี้มาครับผมเอาธูป tier สามมาเล่นนะ เพราะว่าทุกคนไม่เคยเห็นทุกคนไม่เคยเห็นผมเล่นธูป tier สามนะ ก็จุดแล้วต้องวิ่งเลยครับธูป tier นี้ไม่มีอะไรมาก จุดปุ๊บวิ่งปั๊บนะมัน มันเป็นธูปที่แบบว่า สลับวิ่งฉีก เท่านั้นนะฮะ tier สามเนี่ย เป็นธูปที่แบบไม่สามารถจุกได้ อ่าโอเคผมพร้อมแล้ว เรียบร้อย แอบเลยครับ ไม่ต้องแอบก็ได้จะอยู่ชั้นบนก็ได้ ไอ้ดูกางเขนหน่อยดิ ว่าไหม้หรือเปล่าไม่ไหม้ทุกคนมันไหม้แค่นั้นแหละ ขึ้นมาดิ อ้าวสงสัยหลงอยู่ครับตัวนี้ หลงหลง มาแล้ววะ อ้าว ไหนวะมันยังไม่ขึ้นมาเลยทุกคน มันหลงมันหลงทุกคนมันหลงตอนนี้ มันหลงครับ ลงหรือหยุดวะ เฮ้ย หยุดแล้วเหรอ summoning นะเว้ยเพื่อน เดี๋ยว หยุดเร็วเกิน แปลกมากครับ เอาจริง แปลกแปลก ผมว่าแปลกมากเลยเอาจริง บ้า มันเป็น curse มันเป็น cursed hunt ไม่ใช่หรอ มันควรจะนานกว่านี้ดิ แป๊บเดียวหยุดล่าแล้วทุกคนอะไรวะ ผมนี่งงเลย อ่า ตัวนี้เป็น poltergeist นะครับ แหม เกือบไปตอบ demon แล้วครับ ตอนแรกนะ ก็ ก็ตอนที่ผมลงมา ไอ้ตอนที่กางเขนมันไหม้แล้วใช่ไหม แล้วสักพักหนึ่งผีมันล่า ผมอ่ะเขา เสี้ยวเสี้ยววิแรกผมอ่ะเข้าใจว่ากางเขนที่อยู่หน้าห้องอ่ะที่ผมวางไว้อันที่สองอ่ะ มันถูกไหม้ไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถ้ามันถูกไหม้ไปจริงๆอ่ะแสดงว่าเป็น demon แล้วแหละ เออ แต่มันไม่ใช่ครับ ผมมาคิดถึง เอ้ย มันไม่น่าใช่นะ แล้วพอไปดูจริงๆ มันก็ไม่ใช่ครับ มันไหม้แค่สองอันในห้องห้องน้ำมันแหละ ผมก็เลยตอบ poltergeist เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็น poltergeist มากกว่าครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข้าไปในห้องเลยนะ คือเสียงโยนของคือมันแบบดูทรงพลังมากเลยอ่ะ มันไม่ได้โยนแบบกึกอ่ะ มันโยนแบบกรึกกรึกกรึกเลยอ่ะ มันแบบดูมีน้ำหนัก มีพลังมากเลยครับ แค่โยนของนะ แล้วแล้วตอนมันล่าใช่ไหม ตอนมันล่าผมครั้งแรกอ่ะ ที่ผมไปแอบข้างตู้เย็นอ่ะ อุ้ยช็อตนั้นนี่ผมเกือบตายเลยนะเว้ย แต่ว่าแบบ แต่มันก็โยนของแรงมากจริงๆอ่ะ แบบผมเห็นเห็นเลยอ่ะ เหมือนแม่งเหมือนพายุอ่ะ เออ poltergeist อ่ะ แม่งเหมือนพายุเลย ผมจะบอกให้ นี่นะครับ รูปถ่ายไปสิบดอลนะ อ๋อ Blood Moon จะบวกบวกสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ บวกเงินมาร้อยเจ็ดสิบดอลนะ และนี่คือเวลาที่ทำได้นะ ก็จะเป็น สิบสองนาที สิบเก้าวินาทีนะ นี่คือ detail ของผีทั้งหมดในเกมนี้ อ่า อีเวนต์ไปสองครั้ง แล้วก็ hunt นะครับ ตามนี้เลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าอีเวนต์เนี่ยมัน ถ้าอีเวนต์เป็นควันนะ ผมรู้สึกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าอีเวนต์เป็นตัวนะ จริงๆ ผมรู้สึกงั้นจริงๆอะไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การ act ของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ